เรียนออนไลน์อนุบาลสองวิชาภาษาไทยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูจะพามาเติมคำค่ะ เติมคำให้ตรงกับภาพนะคะ ในระดับอนุบาลสอง เราจะไล่สระอะก่อนนะคะ คำแรกเลยค่ะ ภาพอะไรคะเด็กๆทราบไหม อันนี้คือภาพมะระนะคะ มะระเป็นผักชนิดหนึ่งที่มีรสชาติขมนะคะ มะระมีตัวอะไรมั่ง พูดตามเลยค่ะ มอม้า อันนี้คือมอม้า อันนี้คือสระอะ มีสองตัวข้างบนข้างล่างนะคะ มอม้าสระอะ มออะมะ รอเรือ สระอะ รออะละ มะละ อันนี้คือมะละนะคะ นี่คือสระอะ ภาพต่อมาค่ะ นี่คือภาพตาค่ะ ตาโตก็ได้ ตาดีก็ได้นะคะ อ่ะ คราวนี้เอาคำว่าตาดีนะคะ สะกดอย่างไร เขียนอย่างไร ตออาตา ตอก็คือตอเต่า อาก็คือสระอา ตอเต่าสระอา ตออาตา ดออีดี ดอก็ดอเด็กค่ะ ดอเด็ก สระอี ดออีดี ตา ดี อันนี้สระอะ สระอา สระอีนะคะ ภาพนี้ก็คือมะลินะคะ มะลิก็คือเป็นดอกไม้มีมีสีขาวกลิ่นหอมชื่นใจนะคะ มีหลายพันธุ์ มะลิลา มะลิซ้อนที่คุณครูรู้จักนะคะ มออะมะ มอก็คือมอม้า อะก็คือสระอะเหมือนกันเลย มอม้าสระอะ มออะมะ ลออีลิ คุณครูไม่กระดกลิ้นก็คือลอลิงนะคะ ลอลิง สระอี ลออีลิ มอม้าสระอะ มออะมะ ลอลิงสระอี ลออีลิ มะลินะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้คือฝาชีค่ะ เอาไว้ครอบอาหารป้องกันแมลงเชื้อโรคต่างๆนะคะ ฝออาฝา ฝอก็คือฝอฝาแบบนี้ค่ะ หัวเข้า คล้ายผอพึ่งแต่ว่ามีหางยาวขึ้นไปอย่างนี้นะคะ ฝอฝา สระอา ฝออาฝา ชออีชี ชอก็คือชอช้างค่ะ ชอช้าง คล้ายขอไข่ค่ะ แต่ว่าเอาเข้าไปแล้วเอาออกแบบนี้ ชอช้าง สระอี ชออีชี ฝาชี ฝอฝา สระอา ฝออาฝา ชอช้าง สระอี ชออีชี ฝาชี ต่อมาค่ะ นี่คืออะไรคะเนี่ย นี่คือมือค่ะเด็กๆ มือ มออือมือ มอก็คือมอม้า แบบนี้ค่ะ มอม้า อือ ก็คือสระอือ ลากแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็ออ่างข้างๆนะคะ มอม้าสระอือ มออือมือ มอม้าสระอือ มออือมือ นี่คือมือนะคะ มือหนึ่งข้างมีห้านิ้วค่ะ ต่อมาค่ะ อันนี้คือ ว่าวค่ะ แต่เราจะไม่เขียนคำว่าว่าวนะคะ เราจะเขียนคำว่าจุฬา นี่คือว่าวจุฬา ว่าวไทยนะคะ เขียนอย่างไรคะ จออุจุ จอก็คือจอจาน จอจานนะคะ อุก็คือสระอุอยู่ข้างล่างนะคะ เป็นสระที่อยู่ข้างล่างค่ะ จอจานสระอุ จออุจุ รอจุฬา ขายตัวพอพานนะคะ แต่ว่าม้วนหางข้างบนค่ะ รอจุฬาสระอา รออาลา เสียงเหมือนรอเรือ รอริง อันนี้แต่อันนี้คือรอจุฬานะคะ รอจุฬาสระอา รออาลา จุฬา อีกครั้งหนึ่งค่ะ จอจานสระอุ จออุจุ รอจุฬาสระอา รออาลา จุฬา เด็กๆอ่านตามคุณครูด้วยนะคะ จะได้เก่งค่ะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ มาฝึกแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นการฝึกอ่านนะคะ เด็กๆ เด็กๆสามารถวาดภาพ แล้วก็ฝึกเขียนฝึกอ่านตามคุณครูได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากให้เด็กๆไปศึกษาแล้วก็เรียนรู้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ